สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบงค์ ธนบัตรสองใบนะครับที่ ผมตามหานะครับในที่สุดผมก็ได้มานะครับ ธนบัตรใบนี้เป็นฉบับละห้าร้อยบาทนะครับ ก็คือด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นสมเด็จพระราชินีนาถนะครับ ซึ่ง แบงค์นี้ออกมาไม่นานนะครับแต่รู้สึกว่า หาค่อนข้างยาก ครับ ในที่สุดผมก็ได้กัลยาณมิตรให้แลกมานะครับ ในราคาต้นทุนเลย ส่วนอีกแบงค์นะครับ เป็นแบงค์ร้อย สมเด็จ พระเจ้าตากสินด้านหลังนะครับซึ่งแบงค์นี้ผมเคยได้รีวิวไว้แล้วใน คลิปที่ชื่อว่า ฮือฮาตำหนิแบงค์ร้อยพระเจ้าตากสินนะครับ อันนั้นเป็นของเพื่อน อันนี้ในที่สุดผมก็ได้มานะครับ สังเกตตรงแถบขาวนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวปลอมนะครับเพราะว่าได้มาจากธนาคารนะครับอยู่ในแนบของ แบงค์ร้อย นะครับก็ส่วนด้านหลังก็เหมือน แบงค์ทั่วๆไปนะครับซึ่งแบงค์ร้อยแบงค์นี้เป็น รุ่นล่าสุดนะครับ ก็ต้องถือว่าโชคดีนะครับที่ได้มา สมใจเลยนะครับ คือผมตามหาอยู่ แบงค์นี้ นะครับก็ถือว่าโชคดีผมต้องขอ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ